มาค่ะ มาต่อกันเลย เดี๋ยวเราจะพานะคะ น้องดาวนะคะ ไปส่งกำลังใจให้ชายเลิฟนะคะ ตอนนี้ชายเลิฟนะคะกำลัง ฝึกขึ้นรถค่ะ ฝึกขึ้นรถนะคะ เพื่อจะได้ไปเที่ยวมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เวลาเพื่อนๆไปนู่นมานี่นะคะ ชายเลิฟก็จะได้ไปด้วยนะคะ ทำไมน้องปินมอมแมมแท้วะ มอมแมมเหมือนไอ้ดาวเลยน้องปินวันนี้มอมแมมเหมือนไอ้ดาวเลย น้องดาวจะไปส่งกำลังใจให้ชายเลิฟนะคะ เรามาลุ้นกันว่าชายเลิฟถ้ามีน้องดาวไปเป็นเพื่อน ไม่ใช่ว่าชายเลิฟจะไปกลัวน้องดาวต่อนะ
ไม่ขึ้นขึ้นหลายรอบแล้ว
เนาะ ไหนลองดูลองเอาน้องดาวไปเป็นเพื่อนดิน้องเลิฟจะเป็นยังไง น้องเม็ดอยู่ไขค่ะ น้องเม็ดหมา น้องเม็ดหมาว่าแม่นน้องเม็ดคน น้องเม็ดหมาว่าแม่นน้องเม็ดคน แม่นบ่ เออไปกินได้ไว้สั่นฟางเอาไปให้แม่ไพ่เนี่ย
นั่นน่ะตั้งเงี้ยนง
ไป อย่ากินหน่วยไงมันจะฆ่าข้อไปไปไป ไป น้องฟางเก็บน้องเพตตี้เก็บเครื่องคิดเลขเก็บสมุดเข้าไปไว้ในบ้านเร็วเสร็จงานแล้ว โทรศัพท์ไม่ต้องเอาไป โอ้ยพี่ปีพันห้องหาน้องบัดนี้
ตัวค่ะ แน่นอนนะคะนุ่มสุดตัวค่ะดาวมาแล้วผมแม่นตื่นดาวแต่บ้านนอก
ย่างวะบ่แม่นสิตื่นลูกชายเฮาซ้ำติ
นุ่มฝัน เลิฟค่ะ
ของโซคองนะ
เอามาพี่ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นสีเหลืองๆเนาะ
กินได้
ยังได้อยู่
มาได้มาเลย
พ่อใหญ่เจก เอา แต่เลือดตนบ่เฮ็ดดีกว่า ดาวอย่าห่วงรถด้วยลูกแม่น้องว่าให้พี่เลิฟหัดกินแน่
<laughs> ยันบักไงลูกก้อย
บ่แม่นย่านรถได้สิย่านด ไปแล้ว
<laughs> ดาวน้องดาวจะแกล้งพี่ ลองเอาดาวขึ้นไปก่อนมึงพอ
รักค่ะหมูดาวจะหวงรถหรือเปล่าลูก
น้องดาวไม่ห่วงนะคะแต่ว่าพี่เลิฟกลัวดาว ห่วงของกินมากกว่ารถอีกนะคะนี่
เอาใจใส่เดี๋ยวชายเลิฟก็เก่งขอบคุณค่ะ ผู้หนึ่งผู้หนึ่งวันว่าเราจะไล่แท่งดาบพี่เลิฟเด้อ คุณแมมอันดาวหวงของครับดาวหวงของกิน
มาเร็วจะได้พาพี่เลิฟไปแว้นลูกไป
วรรณรัตน์ สวัสดีค่ะแม่ไฟช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาดูเด็กๆให้กำลังใจให้น้องเลี้ยงขอบพระคุณค่ะ เอาไงเจ๊กระวังมือ ระวังมือเด้อพ่อยังเจ๊กเลย เออได้ยินเสียงพออันแม่ไพ่ชัดมากในช่องพออเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า พออบ่ต้องเว้าเลย แม่ไพ่เว้าคนเดียว ลักกี้ออกมาลักกี้ลักกี้ไปอยู่เป็นหมู่พี่ปี
นักเรียนห้องนี้ไม่มีสอบเหรอสอบตัวต่อตัวครูบอกคะแนนค่ะครูบอกข้อสอบค่ะโรงเรียนนี้พี่เจี๊ยบ โรงเรียนนี้ครูบอกคะแนนหมดนะคะ ไปพ่อใหญ่เจ๊กยันดาว
ไปยายเจกย่านดาวเด้อ
ปันน้องดาวแน่พ่อ พ่อเจ๊กหมวกก็ไม่ใส่ ค่ะพี่สายชนพ่อเจ๊กไม่ใส่หมวกเลย แกบอกว่าไม่ค่อยถนัดนะคะใส่หมวก ให้ดาวยืนเทียบนะคะ วันจะแจ้งง่ายเด้อว่าสิ
<laughs> สุดยอดเลยค่ะ
เลิฟสู้ๆคุณแม่ผลขอบคุณค่ะ
เพื่อนได้ยินเสียงเพลงกันบ่นี่ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ
บันเทิงละที่นี่ เออ
ให้ให้ให้น้องเลิฟเกิดการเคยชินนะคะได้มีเพื่อนนะคะอยู่บนรถนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงเพลงไหม
เจ้าของรถอย่าแทงดาบเลิฟเด้อ ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยิน
ถ่ายไก่จังเพิ่นว่าข่อยคือเขาไปถ่ายไก่อยู่แม่ เอฟ ซี เพิ่นคือว่าไก่ โอ้โหยืนคู่เลย น้องดาวยืนคู่พี่เลิฟเลย อ่าดันไว้ดันไว้น้องดาว น้องดาวดันไว้ แม่ไพ่ทายไก่ เอฟ ซี เพิ่นเลยว่าไก่บ่
แม่ไพ่กับอยู่ไกลเพื่อเพื่อหยังเพื่อเพื่อเหตุฉุกเฉิน <laughs> แม่ไพ่ที่ไปบ่ทัน โอ้รถส่งของเริ่มมาแล้วรถส่งของมาแล้ว คงจะไปถึงบ้านบ้านเล็ก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เด็กๆรักกันนะลูกแม่นิสารัตน์บอก แล้วเอ้ยลงรถได้บ่ล่ะทีนี้ <laughs> เอาดาวปิดท้ายไว้ค่ะพี่แมมเอาดาวปิดท้ายไว้นะคะดาวปิดท้ายไว้ อย่าได้ลงเด้อบัดนี้มึงอยู่นั่นนะบัดนี้
พอเล่นพอเล่นเพิ่นเอาโซ่ล็อกขาพี่เลิฟเร็วพี่เลิฟเพิ่นบ่ฮู้โต
ค่ะต้องค่อยขยับเป็นขยับไป
โอ้ยคนอื่นตีกับบ่ได้บ่ชอบ
ค่ะน้องน้องน้องดาวต้องประกบพี่เลิฟไว้นะคะ
เฮ้ยเสียไล่ได้เดี๋ยวเสียไล่นะ
ยานยานดาว เลิฟยานดาวหันเออหันมาพอดาวมาเดินก็หันหนี
เริ่มมีดาวเป็นเพื่อนแล้วค่ะ เพิ่นว่าบ่ค่อยชัดว่าสันมั่วมั่วมัวไหมคะ
เขาจัดบอล
ของเฮาชัด ของแม่
บอนผู้นี้ก็ชัดได้แต่ว่าสงสัยเครื่องห้อนเนาะ
อืม
กีฬาไปเอาผลไม้มาพ่อในเรื่อง
เอาผลไม้ให้อีกแน่ลูกในในถุง
เอากล้วยอยู่ตลาด
อยู่ในกระตา
ปุ๋ยแม่
นี่ถุงปุ๋ยนะแม่ไพ่ก็ได้นั่นถุงปุ๋ยข้างอันนั้น
เอาใส่ก็ได้เอาใส่ก็ได้ตัวบ่ทันได้ขายก็เอามาเลย
ในถุงปุ๋ยของแม่อยู่เลาะกล้วยนี่
ตามน้องมันอยู่
ไปไปเด้อลูกเร็วเร็วเร็วแลนลงนะลูก โอ้แดดแรงค่ะแม่ไผ่
น้องเลิฟกลัวเจ้าของรถพะนะ
ก็ไม่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะอยู่ที่นี่ก็ไม่ร้อนมากเท่า
ทำไม่กล้าดิ้นเลยแม่
ไม่กล้าดิ้นเลยค่ะชายเลิฟกลัวน้องดาวเหมือนกับน้องดาวกลัวใครนะตอนนั้นน่ะไม่กล้าดิ้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สายชนยังชัดอยู่
ฮะฮะเจ้าของ
โอ้ย พลังคนเขามาอย่างน้อนี่เนาะ อ้วนมาเชียร์พี่เลิฟพิวเลยค่ะแม่ไผ่ค่ะพี่เดียวสวัสดีตอน บายบายค่ำๆค่ะน้องๆเดือดแจงโชคดีนะพ่อแม่รักเดือดตาค่ะ ดูสองช่องพร้อมกัน
โอ้ โอ้โอ้หันมาพอดาวบัดใดหันหน้ากลับบัดนั้นตะลิตนแท้
พี่รอดู
มาลูกมา ประกาศมาเลยตัว ประกาศมา
เออดาวรัดไว้เออดาวรัดไว้เออ
อันเร็วๆเนี่ยแม่สมผลไม้มาให้ไว้ๆนี่ เร็วๆมันสิขาดตอน
ไม่ครับตอน
ไว้ไว้ซ้ำลูกเพิ่นอยู่นิ่งนี่
กำลังดีใจ
ผมอยู่บลบือโอ้แม่ไพ่อยู่พยัคฆ์ค่ะ
เดี๋ยวรัดรัดไปรัดไปดาวรัดไปเออรัดไปตอนไว้ ตอนไว้ข้าวบ่มันเจ้า
มาแลนไว้ไว้แลนไว้ไว้ฟังพ่อก่อนพ่อก่อน
แลนไว้ๆแล้ว เออเอามา
คิดแล้วดูคิดแล้วเออ อ่าเหยียบที
โอ้ว่าแต่ผมเฮ็ดพี่ผมจับเบิ่งซื่อๆดอกบอกพี่เลิฟซื่อๆดอก
โอ้ยกูนั่งงามกดส่งอยู่
ย่างไว้ไว้
<laughs> ยังไม่ไหวเนี่ยหมูดาวปะปิดดานแล้วค่ะหมูดาวปิดดานแล้วเอาไปเลยลูกเอาไปเลย
เอามาพี่มาพี่
ขึ้นไปให้พ่อแม่
เลิฟเลิฟเลิฟเฮ้ยดาวอย่าไปปีน
ระวังดาวเด้ออย่าญาติพี่น้องเด้อลูกอย่าญาติน้องเด้อ
อันนี้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังจับจูงแบบน้องดาวไม่ได้นะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับเรื่อยๆ
ค่ะเตรียมเสบียง
เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ
ขอบพระคุณค่ะ
คอยว่า ฝึกเด็กน้อยขึ้นรถนี่พอดีล่ะโรงเรียนเฮา
ฮะ รู้มึงแบบ
บ่เงียบบ่เหงาดี
สิลงมาในท้อง
บ่ต้องลงดอกลูกบ่ต้อง
เออ
อยู่นั่นแหละเลิก
เดี๋ยวผมจะเอาดาวออกไปบัด
ดาวไปทางไหน
เอาออกไปไว้ จะไปคุณกันเดี๋ยวค่อยไม่ยืนเป็นหมูอีกรอบมึง
ลองลองให้เขาชินเบิ่ง
อีกรอบมึงว่ายืนเป็นบ่เอ้าถอยเอา เอ้า
ดูสองช่องเลยยินผมไปชัดไปสอบ
ไม่ ไม่ต่อไปเราต้องให้เขาฝึกขึ้นนิ่งแล้วต่อไปเราก็จะพัฒนาเป็นการสตาร์ทรถสตาร์ทเครื่อง
ค่ะ
เออ
อ่าให้เขาอยู่กับรถนี่แหละแต่ว่าสตาร์ท
แม่ต้องแนะนำท่านผู้ชมด้วยแม่
ให้เขาเกิดการเคยชินนะคะ
ตอนนี้เราต้อง ตอนนี้เราคือฝึกหัดให้เขาขึ้นได้สนิทใจก่อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องให้เขาสนิท
พอพอน้องขึ้นเองลงเองได้เก่งแล้ว เราก็จะนะคะเราก็จะนะคะเราก็จะสตาร์ทเครื่องให้น้องนะคะ ให้น้องได้เกิดการเคยชินกับเสียงรถนะคะน้องก็จะชินน้องจะไม่กลัวนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ก็
ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องช่วยเหลือกันค่ะไม่เป็นไรพี่น้องเพิ่นมาขอบคุณนะแม่วอนทุ่มเทกันทั้งบ้านมานะ
แม่เห็นดาวเป็น
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ตอนนี้น้องดาวก็อยู่ตรงนี้นะคะตรง
แต่ก่อนหนูก็ฝึกแบบนี้แหละให้ทุกๆเชือกเหมือนกันทั้งพี่อุ้มทั้ง
เอากระเป๋าออก
ใครต่อใครทั้งพี่ปีนะคะน้องดาวก็ใช้รถคันนี้แหละเป็นเป็นตัวฝึกให้เพื่อนๆนะคะ
แต่ก่อนน้องดาวยังไปอาศัยเขาเลยแม่
ก็ถือ แต่ก่อนเรายังไม่เป็นสายบุญเราสายเล่ไงแต่ก่อน
ไม่เราแต่ก่อนเราไปอาศัยเขาคนอื่น
เออแต่ก่อนเราก็ไปอาศัยเพื่อนๆเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ได้อาศัยเราบ้างนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ
แม่คลิปนั้นน่ะโด่งดังมากที่ว่าน้องดาว
เออไปขึ้นรถอันลุงเติงน่ะ
อ่า
ขึ้นแบบว่าข้านขึ้นเลยบ่เอาโต๊ะไหม
อ่า
ปีนขึ้นเลยขากะเหียนเหียนนะโอ้สุดยอด
ยอดไลค์สุดยอดเลยใช่ไหมแม่
ใช่
แม่ไปนั้นให้ให้ต้อง
การ
ไปไปเขาถ่ายก่อน
หืม
ก็ยังไม่เต็มที่นะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูน้องดาวก่อนเร็ว
ขันพอเจกแม่ไพ่ใจอ่อนเจ้ากับ แม่โอ้ เจ้าจับพ่อกับแม่ตีดากโลดเด้อว่าสันพี่เดือนเอ้ยพี่น้องบอก
มันต้องมีความอดทนมุ่งมั่นนะครับไม่ใช่ว่าการฝึกเข้าโรงเรียนช้างเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับอันนี้มันแค่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพิ่งได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองน้องยังขึ้นเองลงเองยังไม่เก่งเลยค่ะ
กับน้องๆค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ทรมานนะครับเราของกิน ให้ฝึกน้องให้เกิดการเคยชิน
ฝึกน้องเขานะคะ
ถามว่าทำไมต้องฝึกด้วยทำไมไม่ผูกไว้อยู่กับบ้านมันไม่ใช่นะครับเหตุสักวันหนึ่งชายเลิฟนะครับจะได้ไปกับเพื่อนเดอะแก๊งไปสายบุญนะครับเผื่อสักวันหนึ่งเขาโตมาเขาจะเรียนรู้รู้ หลายๆอย่างครับด้วยตัวของเขาเอง
ด้วยตัวของเขาเองได้
ถ้าขึ้นรถได้ก็เก่งนะคะทุกอย่างก็ได้
ได้
สมบูรณ์แบบน้องเดี๋ยวจะบอกนะคะแนะนำ เอฟ ซี นะคะว่าชายเลิฟเนี่ยเป็นช้างที่นิ่งแล้วก็สง่ามากนะคะเวลาน้องไปแห่งานเนาะไปไปออกงานไปวัดไปนู่นไปนี่น้องจะนิ่งกว่าช้างเชือกอื่นนะคะแต่
ใช่ ไม่ไม่
แต่เสียอย่างเดียวคือน้องขึ้นรถไม่ได้ค่ะ
คือขึ้นรถไม่ได้
ใจมันลอกแรกด้วย
ไปเจออะไรนะคะไปเจอวัวเจออะไรข้างทางน้องก็ไม่วอกแวกนะคะน้องใจนิ่งมากแต่เสียดายอย่างเดียวคือน้องขึ้นรถไม่ได้
ทุกคนก็มีจุดอ่อนค่ะแม่วอนทุกคนก็มีจุดอ่อนนะคะ
ใช่
ไม่สมบูรณ์แบบทุกคนนะคะ
ดูนึก เฮ้ย
ไงเป็นไงงอนเหรอ งอนเหรอ
เราเราเขาเอินมาจากไหนเราเขาจอนโตเขาเรื่อยๆ เอ เราตบตูดนี้ไม่ได้ว่าเก็บนะคะ ไม่ได้เก็บนะคะ เราตบตูดให้เขา
อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้เยอะเลยชายเลิฟ บอกว่า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หนูต้องฝึกขึ้นรถให้มันเก่งๆนะ จะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆลูก
เผื่อมีแม่ เอฟ ซี ไปงานบุญอุบลหน่อยเดี๋ยวให้สองหมื่นคะแนนชายเลิฟนี้จะไม่ได้กับเขาเลย
พ่อคิดแม่ไปสู้ๆ อดทนครับผมเป็นกำลังใจขอบพระคุณค่ะพี่สากลให้กำลังใจเลิฟกันนะเลิฟเลิฟขอบคุณค่ะพี่เดียว
เออ ลูกชายข่อยตะกี้ลงรถอัน พอเติงก็เดี๋ยวเอารองเท้าห้องให้ลงพุ่นเด้อ
ครั้งแรกอยู่แล้วนะฟังเสียงพี่บัวก็มาครั้งแรกยังขอบคุณค่ะ
พี่ใหม่ก็ทำแบบนี้นะ พี่ใหม่น้องดาวก็ทำแบบนี้
แม่น้องเพิ่นบอกว่าดูสองช่องละวิน
<laughs> เต้นช่องนั่นแหละเต้น
เบิ่งสองเครื่อง
อะไรพี่ใหม่ทำอะไรพี่ใหม่ก็อยากมาขึ้นเป็นเพื่อนอยู่
ปีใหม่ก็อยากมาขึ้นเป็นเพื่อนวะ
อันนั้นพอล้านพอล้านเอาอันผลไม้เทให้ดาวเออเลิฟแน่
ครับ เฮ้ยบ่
อันเออ
ดาวพ่อแล้วละท้องไข่ละ
อันทำไมเลิฟแน่เลิฟประท่านใคร
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ ไปดูช่องแม่ภัยกันต่อนะคะ ส่งกำลังใจให้ชายเลิฟกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อ่ะดาวขอบคุณครับบ๊ายบายนะ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พี่ชายผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบ ขอบคุณครับ
สู่ค่ะสู่เพื่อลูกค้า ก็อยากใส่ค่ะเพราะว่ามันบ่ถนัด
โอ้ย